เรามาถึงแล้วนะคะ สเปซ Pattaya คนเพียบเลย ใครๆก็มาสเปซกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่การคอยสเปซพัทยาครับ
บรรยากาศในโรงแรมนะคะ โอ้อวกาศแต่คนเป็นล้านเลยค่ะ ที่ดาวดวงนี้ บรรยากาศการเช็คอินนะคะ
เวลาดีนะบ่ายสอง
บ่ายสองพอดีเลย บริเวณสวนน้ำทั้งหมดด้านซ้ายนั่นคือทะเล ใช่ไหม นี่และด้านขวานี้คือ เอ่อ อวตารอวตารหินลอย สไลเดอร์ และอีนี้สระเด็กแน่เลยที่บอกว่ามีปาร์ตี้โฟม และนี่คือแบบ lazy river
อันนี้น่าจะเป็นทะเลจำลอง
เออ นั้นมีคลื่น อุ้ยนู่นด้านซ้ายของตรงนู้นมีแบบดวงดาวมากมาย มินิกอล์ฟ
อ่าน่าจะ
นั่นคือมินิกอล์ฟแน่เลยเนี่ยไปดูสิคะ ศึกษาศึกษา นี่นะคะ อันนี้มี อ๋อมีหาดเล็กๆ แล้วตรงนี้มีโซนมินิกอล์ฟ โอเค
ซึ่งกลางคืนถ่ายรูปสวยมาก
ไปค่ะ โอ้ อันนี้เหมือนแบบเป็นจุดเริ่มต้นของยานอวกาศนะคะ อุ้ยระบบสุริยะจักรวาล ต้นไม้นี่ตอนกลางคืนสวยมาก เดี๋ยวต้องมาถ่ายรูปนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้มีสระเด็กเหรอ มันก็ดูลึกอยู่นะ
เด็กค่ะเด็ก
แล้วก็มีมินิกอล์ฟอยู่ข้างหลัง
ต้นนี้ที่มันกินคน
ใช่
แล้วก็ด้านซ้ายนะคะ เราจะเห็นยานลำใหญ่ ก็คือเขาบอกว่ามีห้อง game room อยู่ที่นี่ ซึ่งมีพวกแบบขับขับยานอวกาศ ขับรถอะไรเงี้ย feel สวนน้ำนะคะ มีทะเล ทะเลพัทยาคลื่นแรงมากเลย ปาร์ตี้โฟมสระเด็ก อ๋อมีแบบห้องนวดริมทะเลไง นี่คือสวนน้ำอวตารนะคะ แล้วก็มีสไลเดอร์ มีกี่ท่อเนี่ย สองอันอ่า
สองท่อท่อเล็กท่อใหญ่
แล้วก็อันนี้เราล่องห่วงยาง Lazy River เดี๋ยวมานะคะ เกมแรกของเรานะคะ เตะฟุตบอลอวกาศนะคะ อันนี้เป็นโต๊ะพูลเด็กเราเลยเล่นได้ นี่อาเชิญคุณถัดไปค่ะ โอ้ย วันวันเรียนหนังสือหรือเปล่า
โอ้โหโคตรยากเลยนะสีน้ำเงินอ่ะ
ขาวเขียวนี่
เอาเขียวเอาเขียวเขียว
ถือว่าตีแล้วหรือเปล่า <laughs> ตาเราเหรอ
อืม เฮ้ย ได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง
เล่นเกม ถามว่าเล่นเป็นไหม ปาลูกดอกอวกาศ แล้วก็มี นี่คืออลอต
ขับรถขับรถ
ขับรถ มาค่ะเล่นเกมขับยานอวกาศโหยจอโค้งด้วยอ่ะ
ประเด็นคือ กดตรงไหนให้มันเล่นได้
สามคนผู้มีประสบการณ์การเล่นเกมใดๆเลยแม้แต่จอยสติ๊กก็ยังกดไม่ถูก
มันอยู่ข้างหลังเรามันอยู่ข้างหลังเรา กัปตันนกมันอยู่ข้างหลังเรา เราเจอมันแล้วเมื่อกี้เราเราหายไปแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนฉันได้ยิน
หยุด
ฉันนิ้วล็อกฉันนิ้วล็อก
ทำไมมันทำไมมันวนทำไมมันไม่มันหมุนทำไม
เธอเธอเธอหัวเอียงซ้ายเธอหัวเอียงซ้าย
มันหมุนทำไม เร็วๆสิอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างบนเรา ได้ติด
โอ้ยขอไปอ้วกแป๊บ เรามาถึงแล้วนะคะชั้นสิบห้าไปนะคะอันนี้เดินอยู่ในยานอวกาศ ถึงแล้วนะคะยานเรา หนึ่งห้าสองเจ็ด โอ้ดูความอวกาศของห้องนะคะ วิเตียงเรา และก็ดวงดาวของเราโอ้โต๊ะทำงานพี่ส้มพี่ส้มจะนอนติดโต๊ะทำงานอีกแล้วได้เลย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  ห้องอาบน้ำอุยจ้าเอ๋ อุ้ยมีความดิจิตอล ถ้าเธอเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนน่ะเธอจะไม่หลงว่าเธอต้องฉี่ตรงไหนเขามีไฟ
เพราะว่า มีไฟนำทางเหรอ
ไฟนำทางที่เธอห้องน้ำอีกรอบค่ะ มีอ่างอาบน้ำซึ่ง ชอบมาก คืนนี้เจอกัน ตู้เย็นยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะคะเอาอะไรมาแช่ดีแล้วก็ตระกูล Terminal เนี่ย Twenty One เนี่ยเขามีตู้กดน้ำแข็ง
แต่เขาไม่มีเครื่องทำกาแฟ
อ่าดูพรมดูพรม ไหนไปดูวิวด้านนอกสิฮะ อ้าวฝนตก
ตอนแรกนาง
โอ้ยทีวีจอใหญ่มาก
ชอบความ
ชอบทีวี
ความธีมอ่ะ
เอาเขาคุมธีม
คือเขา คือเขาคุมธีมทุกอย่างจริงอ่ะ
ไหนดูไหนดูพวกเธอลงมาจากเตียงของฉัน
เฮ้ย เธอมันเธอต้องสังเกตมันมีแสงเหนือ
ออร่า
มันไม่ได้มันมีการวิ่งวิ่ง
ออโรรา
อ๋อนี่ไงมันมีออโรรา
แสงเหนือนะ
ไหนดูซิปิดม่าน โอ
โอ้ออโรรา
้ แสงเหนือ มีดาวอะไรมั่งเนี่ย เธอฉันอัดคลิปอยู่ โอ้นี่คืออุยโทษค่ะนี่คือสไลเดอร์นะคะ พุ่งตรงลงมา เราอยู่ท่ามกลาง อวตารนะคะหินลอยได้ ล่อง Lazy River นะคะ โอ้ยตอนเช้าดีงามอ่ะนี่คือเจ็ดโมงครึ่งจะแปดโมงเนาะคู่แข่งน้อยมากเธอ ไปฮะ ทะเลเทียมนะคะ คลื่นยักษ์ เราจะเล่นไหมล่ะ สวยงามฮะ บรรยากาศล็อบบี้ของที่ Space นะคะ ตรงกลางนี้เป็นบริเวณที่นั่งรอเช็คอิน ก็จะมีด้านบนจะเป็นแบบบรรยากาศแบบอุกกาบาตลอยมา ด้านซ้ายก็คือส่วนของ reception นะคะ ที่เราใช้เช็คอิน ส่วนด้านขวาก็เป็นบริเวณโถงห้องพัก สวยงาม นี่บริเวณนี้สวยงามมากค่ะ ตอนกลางวันเราจะต้องมา afternoon tea ตรงนี้นะ
เชนาเลี ย chandelier สวย แปลกแปลกมาก สวยเนาะ
แต่ถ้าคุณส่องดูดวงจันทร์เขาคุณจะส่องเห็นสระว่ายน้ำ ลองลอง ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์อยู่บนเป็นรอบหมุนรอบดาวหมุนรอบ
ดาวกันค่ะ พระอาทิตย์ พุธ ศุกร์โลก
ศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูนพลูโต
ต้นไม้น่ารักมาก สวยมาก มีความระยิบระยับด้วยนะคะ ทำดีจังเลยอ่ะ เหมือนมีหิ่งห้อยอยู่บนนี้อ่ะ บริเวณชั้น สามสิบเอ็ด นะคะ ที่เป็นสกายพูล แล้วก็มีจุดชมวิว มีสระว่ายน้ำด้วย มาเล่นน้ำบนนี้ได้ จุดชมวิวค่ะ มองเห็น Terminal ยี่สิบเอ็ด ด้วย
พี่กับบุรี
แล้วก็มองเห็นหาดพัทยาด้วย เหมาะสำหรับคนที่จะมาดูพลุมากๆเลย เอ้ย ดูพลุบนนี้เจ๋งนะ จ่ายตังค์ แล้วก็แสงเขาสวยมากนะ สระว่ายน้ำชั้น สามสิบเอ็ด นะคะ อย่าลืมปิด สองทุ่มนะคะ เปิด เจ็ดโมง อย่าพลาด ขอให้มาแช่จากุซซี่บนนี้ work มาก ถามว่าเราได้แช่ไหม ไม่ได้ไปกินข้าวมา
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้
อ๋อ มีสระจากุซซี่ตรงนี้ด้วย สวยอ่ะ บรรยากาศห้องนอนนะครับ นอนภายใต้แสงออโรรา
ดาวสวยดาวตรงนี้ก็สวย
อื ม
ใช่
ออโรรามันขึ้นแบบ
งามงาม
ขึ้นรุนแรงไหม
ขึ้นรุนแรงค่ะ
เยอะมากเยอะมากจริง
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ฟิตเนสที่นี่เปิด หกโมง เราก็มา เจ็ดโมง <laughs> เช้าสุดที่ทำได้แล้ว ไหนพาดู เขาบอกว่าเป็น Sky View Fitness นะ อ๋อ อันนี้ดีจังเลย มีที่วิ่งอ่ะ ขอลองวิ่งหน่อย
อันไหน
นี่
อันนี้ก็มีจักรยานแบบนี้ด้วยนะ
เอ้ยไม่ใช่วิ่ง มีที่ปั่นจักรยาน
ฉันงงฉันงง
โอ้
ดีไหม
เล่นอย่างเงี้ยเหรอคะ
จะมีเล่นได้หลายแบบ
โอ้โห หนักมากเลยเนี่ย
เรามา
ซีฟองชัว
วิ่ง เอ้ยไม่ใช่ ปั่นจักรยานไปกับเขา โอ้โห โอ้โห ดูท่า ท่า ท่า ตั้งหน้าตั้งตาปั่น โอ้เธอชุดเธอได้รองเท้าเธอโดน ไม่ธรรมดา แข็งแกร่งมากอ่ะ ขาถึงด้วยอ่ะ สุดยอด โอ้ย เขายกตั้มให้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะ ตั้งกล้องถ่ายห้านาทีนะครับให้ปั่นไปเรื่อยๆ อ่ะพี่โก้หันมา
เครื่องอวกาศมาก
พี่โก้หันมา
ของเล่นเพียบเลยนะคะ ฮึบ เฮ้ยจริงจังในการออกกำลังกาย อุปกรณ์เจ๋งมาก เหมือนได้เข้ายิมแท้ๆเลย
ดีมาก
โอ้ฟิตเนสท่ามกลางบรรยากาศ มองเห็นทะเล sea view ด้วยนะคะ โอ้ถ้าใครมาเขามาดูพลุที่นี่เห็นชัดเลยนะพลุมันจุดอยู่ตรงนู้นนะสระว่ายน้ำยามเช้านะคะ เด็กๆคู่แข่งเรายังไม่ตื่น หรือเขาอาจจะไปทานข้าวกัน เมนูเช้านี้กินอะไรดี โอ้ ไข่กระทะก็มีนะคะ นะคะไส้กรอกดูดีมากเลยนะคะ โอ้ เบคอนที่นี่นี่สิเขามีแยกแบบกรอบกับไม่กรอบด้วยนะคะ
มีสองแบบ
ดูพอพอ
ไหนดูดิ
portion เล็ก
อ๋อ มีต๊อกบกกีด้วยนะคะ ไก่เกาหลี เต้าหู้ทอดและนักเก็ต อืม ขนมจีบ หมูจีบไก่ ข้าวมันไก่ และนี่คือโจ๊ก ข้าผัดผักบุ้งไฟแดง บะหมี่หมูตุ๋น อ๋อ อืม เมนูเช้าเรามาแล้วนะคะ แล้วดูเขากินอะไรกันเนี่ย อะไรพี่มด
ๆ coffee
ติ๋ง มีไอติม soft cream ด้วยทำไมไม่ขดสวยล่ะคะ โอ้โอ้โอ้อะ
นี่ไง
กิจกรรมถัดไป
ลูกเนี่ยมันแนวมันขึ้นใช่ไหมคะ เราต้อง
อ่า
โปรโมท
แรงขึ้นนิดนึง
โปรโมทเขาจะอธิบาย
มันจะต้องตีออกไปทางซ้ายนิดนึงเพื่อที่จะโค้งไปทางขวาเห็นไหมคะ
อ่า
อันนี้คือเขาอะเลิกงานไปพัตต์กอล์ฟทุกวันวันละหลายถาดนะ อ่ะ ดูโปรโมทเขาอธิบาย
วิธีจับเอามือซ้ายจับมือขวาจับ มือซ้ายจับมือขวาจับใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคลูกอยู่ระหว่างเท้านะคะ เมื่อเราเล็งแล้วนะหนีบศอกนะคะหนีบศอกหนีบศอกแล้วไม่ต้องยก
หนีบเข่าด้วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อย่างเงี้ยเหรอ
ย่อนิดเดียวย่อนิดเดียว
<laughs>
ไว้เวลาตีนี่คือเอาแค่เหวี่ยงไปแบบเท้าถึงเท้าเลยนะแค่นี้นะเท้า
อ๋อไม้จากเท้าถึงเท้า อ่า
ถ้ามันไกลหน่อยเนี่ย
อืม
ก็ประมาณแบบเลยเท้าไปนิดนึง
อ่า
จุดหมุน เอา เอาตัวเป็นจุดหมุนเหรอ
ไอ้คือหมุน
ใช่ แล้วเวลาทำก็คือแค่หนีบศอกเอาไว้อย่างเงี้ยแค่นิดนึง
สุดยอด แล้วเราไปตีลูกเพื่อนไม่ได้ใช่ไหม มัน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ได้
สนุก <laughs> โอเค
มันไม่ใช่ปิงปองหรือสนุกเกอร์
ปลา
หนึ่งคืนที่ Grand Center Point Space Pattaya สนุกมากเลยค่ะ โรงแรมสวยมาก ของเล่นเพียบแถมอาหารอร่อย ถ้าเพื่อนๆมีเวลาอย่าลืมมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ สุดท้ายอย่าลืมกด subscribe ช่อง Little Bird Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็มาติดตามพวกเราไปเที่ยวกันต่อค่ะ